สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวนะครับลาวสตาร์นะครับ ของวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะ จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับลาวสตาร์นี้ออกเวลาบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ส่วนท่านใดจะนำไปใช้ไปอะไรอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็น ครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมี ทวีทรัพย์ ทวีโชค ทวีสุขนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆสำหรับ แทนคำขอบคุณนะครับ ก็จะมามอบเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะ ประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมดูซิว่ามีอะไรบ้าง ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ เด่น6กับ7กับ8นะครับ เด่นที่7นะครับ7 9 9 7 7 0 0 7 7 1 1 7 7 2 2 7นะครับ ส่วน6นะครับ6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6นะครับ นี่นะครับ พอเห็นไหมพอเห็นอยู่เนาะ ตัวรองคือ8นะครับรองคือ8นะ สำหรับสายรูดนะครับ ก็รูด6กับ7นะ6กับ7ชนชอบค่อยจัดนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับลาวสตาร์มีทุกวัน ออกเวลาบ่าย 3:45ของทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะมีทุกวันอยู่แล้วประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ